เขาว่าตัวผ่าดี๋ยวมีต่อแน่เขาวันนี้หลอดครับหลอดนี่ระยองนี่เหมาหมดขไกระพานกองเลยราคาตลาดต่อให้เก้าให้เก้าช้ามาสักสองวิแต่ยังยังเล่นกันอยู่มีมีมีเรื่องร่องน้ำไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงมีเสียงไทยร่องน้ำเปล่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาเล่นกีฬาพร้อม